สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับวิเคราะห์กันถึงสถานการณ์ทางเศรษฐกิจการเงินโลกแล้วก็ในบ้านเรานะครับ สภาวะ Great Depression ของโลกและในบ้านเราเนี่ยคืออะไรเป็นอย่างไรนะครับใครที่ยังไม่รู้นะไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรในทางทฤษฎีนะครับลองย้อนดูคลิปเก่าผมนะครับย้อนหลังนะในช่องของผมนะครับจะเข้าใจมากขึ้น ว่าขณะนี้โลกและบ้านเราเนี่ยกำลังจะพบเจอกับอะไรนะครับในช่วง 4-5 ปีข้างหน้าต่อไปนี้ ธุรกิจบ้านเรานะครับเขาบอกกันว่าคิดอะไรไม่ออกก็เปิดร้านอาหารขายอาหารนะครับมันจึงมีธุรกิจร้านอาหารและภัตตาคารเครื่องดื่มชากาแฟน้ำปั่นเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับและเมื่อดูข่าวนะตามช่องสื่อออนไลน์ก็บ่นกันอุบนะครับถึงยอดขายตกฮวบ และเมื่อผมมีโอกาสนะครับเดินสำรวจร้านค้าตามตลาดแล้วก็ศูนย์การค้าชุมชนนะครับแล้วก็ศูนย์การค้าห้างสรรพสินค้าก็เห็นผลกระทบนะธุรกิจอาหารและเครื่องดื่มอยู่ไม่น้อยนะครับจากที่เคยหนาแน่นก็กลับเบาบางลงนะครับแล้วก็เริ่มสงครามราคากันมากขึ้นตามข่าวนะครับ ในช่วง Great Depression นี้ และยิ่งมีคาดการณ์นะครับจาก ADB นะครับหรือว่าธนาคารนะเพื่อการพัฒนาแห่งเอเชียนะว่าการเติบโต GDP ไทยในปี 2025 เนี่ยนะครับจะเหลือแค่ 1.8% นะครับแล้วก็ในปี 2026 เนี่ยจะเหลือแค่ 1.6% นะครับ และธนาคาร UOB นะครับก็มีการคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจไทยนะครับอาจนะจะเสี่ยงถดถอยเลยทีเดียวนะครับลากยาวไปถึงปี 2026 นะถ้าหากโดนภาษีการค้าสหรัฐเนี่ยเกิน 20% นะครับซึ่งก็นะจะยิ่งนะซ้ำเติมสภาวะ Great Depression ไทยเนี่ยให้หนักขึ้นไปอีกนะครับซึ่งใครนะไม่เคยเห็น Great Depression นะในช่วงปี 1929 ถึงปี 1939 นะครับก็ดูได้จากนะตามภาพประวัติศาสตร์เหล่านี้นะครับว่าคนยอมขายลดราคาทุกอย่างนะครับเพื่อความอยู่รอดคนตกงานนะว่างงานนะครับกำลังรอแถวเข้าคิวนะครับรับกาแฟแล้วก็โดนัทนะครับ หรือพ่อบ้านนะครับนะต้องเอาป้ายหางานนะครับมาแขวนคอนะหาคนจ้างงานนะครับเพื่อหารายได้มาเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวนะครับซึ่งมันเกิดมาจากนะความเร็วของเงินที่ต่ำมากๆเนื่องมาจากไม่มีการหมุนนะครับของเงินหลายๆรอบหลายๆมือนั่นเองนะครับจึงทำให้ GDP ไม่เติบโตนะเท่าที่ควร ดังนั้นนะครับการจะต้านนะ Great Depression ในบ้านเราเนี่ยที่มีธุรกิจนะร้านอาหารและเครื่องดื่มเนี่ยนะจำนวนมากมายและเป็นสิ่งที่เราทุกคนนะครับต้องทำเป็นประจำวันกันอยู่แล้วนะครับนั่นคือการกินและก็การดื่ม ดังนั้นในสภาวะ Great Depression นะครับเราจึงต้องทำ2อย่างก็คือนะประหยัดนะครับให้อยู่รอดแล้วก็การใช้จ่ายเงินนะครับเพื่อให้เงินหมุนนะเกิดความเร็วที่ไม่ต่ำเกินไปดังนั้นการนะทำอาหารทานเองนะแบบ Indoor เนี่ย 80% นะครับ ก็จึงมีความจำเป็นนะครับแล้วก็การออกไปทานอาหารนอกบ้านนะครับแบบ Outdoor 20% เนี่ย ก็มีความจำเป็นเช่นกันนะครับ เพื่อช่วยกันประคับประคองต้านสภาวะ Great Depression นะครับให้ผ่านพ้นไปได้นะครับในปี 2025 ถึง 2030 นี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านอยู่รอดปลอดภัยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ